นำเหลือสองเกมสำหรับฝั่งทางบุรีรัมย์นะฮะใกล้เส้นชัยแล้วนะ
เกียรติต้องเสิร์ฟมาหยิบเงินแล้ว ยก
ฝั่งนี้ต้อง
ครับ
ล็อกเท่านั้น
ไม่มีปัญหาครับถ้ายกได้อย่างนี้
นะฮะ โอ้นะฮะตอนนี้นะครับทิ้งห่างไป
หกต่อสิบเอ็ดครับ
จ่ายแฮกนะฮะ
จ่ายแฮกเสิร์ฟ
เสิร์ฟไปหาน้องก้องเปิดพี่นกไหลมา
ต้องเปิดสวยครับ ยกแบบนี้ยังเหลือ
จังหวะนี้เตะไม่เหลือนะครับ โอ้นะครับเจ็ดต่อหกแต้มสิบเอ็ดต่อหกนะครับ
มา
หกสิบเอ็ด ไปหลังจังหวะนี้หลังครับไม่ธรรมดานะหกสิบเอ็ด
โอ้
เกมสิบสาม เอาชนะไปได้นะครับ
เสิร์ฟไปคนต้องเสิร์ฟสวย
เป็นเกมมือของฝั่งทางบุรีรัมย์นะไหลมา
เองครับ ยก
น้องก้องนะครับยังเอาตัวรอดได้อยู่นะครับ
เตะ โอ้ ยเกี่ยวไม่ได้
หกนะครับ
ครูก้องเสิร์ฟมา
นี่นะฮะมาหน้าซ้ายเอาเปิดหลุดน้องอีกตรงล่างเล่นเองจังหวะนี้
อีด
ยังทำได้นะครับยังล็อกสกอร์ไว้ได้นะ
แต่จ่ายแฮกจับหลุดเสิร์ฟ
หกต่อสิบเอ็ดนะฮะจะแฮกนะครับ
จ่ายแฮกเสิร์ฟไปหลุดออกครับ
ฝันไปหน้าซ้ายสุดนะครับออกนะครับน้องก้องขอเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งหลังเท้ามาแล้วนะฝันหยอดจังหวะนี้เอาใจแฮกมีหลุดหนึ่งสองไหลยกล้นไปน้องก้องบอกว่า
สิบเอ็ดต่อหกครับ ครูก้องเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟมา จ่ายแฮกเปิดเอาหลุด ล้นครับโอ้อย่างนี้คึกคักดีครับ
สบายสบายนะฮะขึ้นแท่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเม็ดเดียวเกม
สิบสองต่อหกครับ
จับจุด ยากนะครับลำบากนะฮะสิบสองต่อหกนะครับ
ครูก้องเสิร์ฟ
มาโอ้เข้าช่องกลางเกมนะลูกโล
<laughs>